เอาจากเรื่องท้องๆไปเบิ่งเรื่องกล้วยๆกันบ้างค่ะ ผู้ใดที่มักกินกล้วยปิ้งเนี่ยห้ามพลาดข่าวนี้ค่ะ กล้วยปิ้งรื่นรมย์เมนูของหวานทานเล่นที่ครองใจชาวเมืองขอนแก่นมาโดนกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี โดยการนำกล้วยปิ้งน้ำว้าที่ใกล้สุกค่ะ มาปิ้งบนเตาถ่านที่อุณหภูมิคงที่ราดด้วยน้ำจิ้มที่ทำจากหัวกะทิ รสชาติหวานมันค่ะ เป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวลูกค้าจังหวัดขอนแก่นค่ะ ร้านกล้วยปิ้งรื่นรมย์ซึ่งก็ถือว่าเป็นร้านแบบรถเข็น ตั้งอยู่บริเวณหน้าร้านรื่นรมย์โฟโต้ ถนนรื่นรมย์ เขตเทศบาลนครขอนแก่น พ่อค้าแม่ค้าของร้านกำลังซอยกันนำกล้วยที่ผ่านการปลอกเปลือก แล้วก็เสียบไม้มาปิ้งบนตะแกรงเตาถ่าน เพื่อที่สิเตรียมขายให้กับลูกค้าที่ทยอยแวะเวียนมาสั่งซื้อไปกินที่บ้าน แล้วก็ที่ทำงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยกล้วยปิ้งที่นี่ก็มีรสชาติอร่อยหอมหวาน จนเป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวขอนแก่นมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันกล้วยปิ้งรื่นรมย์ก็ได้ถูกส่งต่อมายังทายาทรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วเด้ค่ะ
โอ้รุ่นที่สองแล้วค่ะ
อืมรุ่นที่สองแล้วขายตั้งแต่พ่อแม่พู้นสมัยโดนๆ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ปีแล้วเนาะ เพิ่นยังบอกว่ายังคงสร้างรายได้ให้กับทางร้านบ่ต่ำกว่ามื้อละ แปดพันบาทค่ะ
อืมรายได้สูงมากเลยค่ะด้านนางสาวสาธิยาคงสืบเสาะเจ้าของร้านกล้วยปิ้งรื่นรมย์จังหวัดขอนแก่นกับเรากับทีมข่าวเฮาค่ะว่าร้านกล้วยปิ้งรื่นรมย์เนี่ยเปิดขายมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะเคล็ดลับความอร่อยที่เฮ็ดให้กล้วยปิ้งของทางร้านเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าก็คือการคัดสรรกล้วยน้ำว้าซึ่งมีขนาดและก็มีลูกมีหน่วยที่มีความสวยงามมาปิ้งโดยแต่ละมื้อค่ะก็สิใส่กล้วยน้ำว้าบ่ต่ำกว่าหกสิบหวีผุนเด้ค่ะ
ค่ะ
ปิ้งในแต่ละรอบเนี่ยก็สิใส่เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีขึ้นอยู่กับความสุกความหามของกล้วยว่าซั่นเถอะแต่ที่สำคัญค่ะก็ต้องคอยเอาใจใส่ในการกลับด้านของกล้วยปิ้งเพื่อให้กล้วยสุกเสมอกันทุกด้านนั่นเองค่ะเมื่อลูกค้ามาซื้อก็สินำกล้วยไปทับบนเครื่องทับที่เฮ็ดมาจากไม้ค่ะซึ่งลูกค้าก็สามารถแจ้งกับทางร้านได้ว่าสิรับแบบราดน้ำจิ้มหรือว่าแยกน้ำจิ้มโดยน้ำจิ้มนี่ก็เป็นส่วนสำคัญของความอร่อยค่ะโดยทางร้านก็สินำเอาหัวกะทิสดเข้มข้นมาปรุงในสูตรเฉพาะของร้านค่ะเมื่อนำกล้วยปิ้งไปจิ้มกับน้ำจิ้มกะทิแล้วก็สิเฮ็ดให้รสชาติที่กลมกล่อมส่วนราคาจำหน่ายก็บ่แพงค่ะเริ่มต้นที่ชุดละสามสิบบาทเท่านั้นเอาไปฟังเสียงเจ้าของร้านกล้วยปิ้งรื่นรมย์จังหวัดขอนแก่นคุณสาธิยาคงสืบเสาะค่ะ
ปีแล้วค่ะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ อันนี้ก็คือรุ่นรุ่นที่สองก็คือรุ่นลูกค่ะ
เป็นรุ่นที่สอง
ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าทำกับครอบครัวก็คือพี่น้องกันนี่แหละช่วยกันค่ะ ใช่
ก็ขายอยู่ที่นี่มาตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คืออยู่ที่นี่ที่เดียวแต่ก่อนจะมี สองสามที่แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีที่เดียวค่ะ ก็คือกล้วยกล้วยก็คือว่าเออเราจะเอากล้วยที่เราจะเลือกกล้วยที่แบบว่าเป็น เป็นกล้วยที่ที่พอดีก็คือว่าลูกลูกไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ก็คือจะมีไซส์คัดเฉพาะพิเศษก็คือเอาเอาแบบลูกใหญ่เลยใช่ค่ะ
กล้วยอะไรครับพี่
กล้วยน้ำว้าค่ะ
เป็นกล้วยน้ำว้า
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะผู้ประกาศสองคนนี่ก็เป็น เอฟ ซี นะคะ
ค่ะ
ไปดูดู
<laughs>
<laughs> ผู้ใด
แซ่บเนาะค่ะ
ค่ะผู้ใดสนใจก็ไปได้ค่ะกล้วยปิ้งถนนรื่นรมย์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ